ครับสวัสดีพี่น้องจาก เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนันทพงศ์ลำเพลิน Show Official อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับมื้อนี้พี่น้องจ๋าสิพามาเบิ่งสถานที่ที่เราจะทำการแสดงนะครับ วัดศาลาตำบลเสือโกกอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนี่มาแล้วฮักนะศาลาโนนโนนก่อน้อยนะครับศาลาบ้านโนนก่อน้อยวะพี่น้องครับ วันนี้สาวน้อยลำเพลินโชว์มีคิวทำการแสดงที่แห่งนี้นะครับเมื่อนี้บัตรหนึ่งร้อยบาทเด้อพี่น้องเด้อบัตรการกุศลหนึ่งร้อยบาท ยังอยู่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์อยู่นะครับวันนี้ก็สิบห้าเมษายนบางท่านบางคนก็กำลังเดินทางกับเพื่อจะไปเหตุการณ์เหตุงานทางต่างจังหวัดทางกรุงเทพมหานครนะครับวันนี้อืมทางผู้จัดเพิ่นก็ทางเจ้าภาพคนจัดเพิ่นก็อยากจะเรียนเชิญชวนเชิญนะครับพี่น้องเฮามาชมหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์ด้วยกันวันนี้มื้อนี้สอดแจ้งคือกันนะครับมื้อนี้สอดแจ้งนี่นะครับวัดศาลาหมอลำการกุศลนะครับงานผ้าป่าสามัคคีครับพี่น้องงานผ้าป่าสามัคคีเอามาถึงเรียบร้อยบัตรหนึ่งร้อยบาทนะครับเดี๋ยวพาเขาไปเบิ่งข้างในวันนี้เราก็เดินทางมาถึงนี่ร้อยกว่ากิโลนะครับบ่ไกลครับมื้อนี้บ่ไกลพี่น้องร้อยกว่ากิโลจากอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นนะครับเมื่อคืนนี้ทำการแสดงอยู่อำเภอแวงน้อยมาถึงที่แห่งนี้ก็ร้อยกว่ากิโลนะครับเดินทางมาถึงช่วงบ่ายก็ได้พักผ่อนกันอยู่หม่องนี้แหละครับวัดศาลานะครับวันนี้สถานที่ก็ไม่ถือว่ากว้างไม่ถือว่าแคบนะครับพอดีพอดีพี่น้องอ่าเป็นลานวัดติดถนนใหญ่นะครับติดกับถนนใหญ่ถนนเส้นว่าปีร้อยเอ็ดสารคามตอนนี้พ่อแม่พี่น้องเฮานะครับเริ่มมาจองเสื่อจองสาดกันแล้วเอาสาดมาปูเต็มหน้าเวทีแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้เป็น เอฟ ซี นะฮะ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้มาจองสาด
ว่าสิมาจองหน้าฮ้านเพิ่นไปจองแล้ว
ฮะสิมาจองหน้าห้านเอาซ้ำนี่ก็จองซ้ำนี่ก็หน้าห้านแล้วล่ะนี่
เนาะ
ครับซ้ำนี่กำลังดีนี่
บ่แม่นมันสิเข้าไปแถมมัน
หืม อ๋อมันสิเข้าไปแถมยากโอ้ยแค่สั่นไปจองพุ่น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 เห็นบ่ว่างๆพุ่น <laughs> สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับ
หมอเออนะ เจ้าสิไปแถมพระเอกมาละ
โอ้สิไปแถมพระเอกหมอลำ
บ่แม่นฮอดยามนั้นเฮาก็ได้ยับไปพุ่นล่ะ
โอ้นะ หลานผู้ใหญ่บ้านผู้ผาอันนี้เด้ป่ะนี่อันนี้ก็หลานผู้ใหญ่บ้านคือกันโอ้หลานผู้ใหญ่บ้านภูผาหลายแล้วโอ้คือบ่เอาสาดมาจองน้ำมูนะจมหยังเนาะลูกพี่ <laughs> เออสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> เออนี่แหละบ้านหนึ่งที่มีผู้หนึ่งสองคน <laughs> เออ <laughs> <laughs> ฮอดเต้นสู้หลายอยู่ว่าที่แบบนี้บ่ <laughs> ครับ ครับวัดศาลาพี่น้อง วัดศาลาตำบลเสือโกกอำเภอว่าว่าปีปทุมปทุมว่าปีโอ้แม่นว่าสารคามนะครับ จังหวัดมหาสารคามดูพี่น้อง แม่อสมสิบสามหนูกาย บ้านโนนก่อน้อยนะโอ้นี่เป็นหยังเนี่ยนครขอนแก่นมาไกลอย่าย้ายกันนะครับ ขอบคุณนี่นครขอนแก่นมาไกลโอ้ <laughs> มาไกล ป้ายกำกับนะครับ ป้ายกำกับศาสตร์เสือ ยายพันจองแล้วอ่าอันนี้ยายพันจองแล้วนะครับ พันใดพันหลองหรือพันเหลือกับบ่ฮู้ละน้องแอนฟิลนี่ ลูกสาวผู้ใหญ่เนี่ยลูกสาวผู้ใหญ่บ้านไอ้ศาลาหมู่หนึ่ง <laughs> อ่าครับตอนนี้ทีมงานของเฮาก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วป๋ากินข้าวไป
ยังครับ
ยายเหมียวหมู่สิบสามโอ้มาไกลแต่เนาะหมู่สิบสามนี่แหละครับบรรยากาศหน้าเวทีเฮาพี่น้อง พี่น้องเฮาก็ว่าจองสัตว์จองเสื้อกันหลายแล้วนะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์วันนี้ก็เป็นเทศกาลสงกรานต์อีกวันหนึ่งนะครับเชิญเชิญเด้อแล้วก็มื้ออื่นนี่เฮามีคิวทำการแสดงอยู่บ้านปอพานอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องห่างจากที่นี่ไม่ไกลนะครับสัก <coughs> ประมาณยี่สิบกว่ากิโลยี่สิบกว่ากิโลสามสิบโลนี่แหละเต็มที่บ้านปอพานนะครับบ้านปอพานเขตอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเพราะว่าว่าปีปทุมนี่มันหย่อนมาทางร้อยเอ็ดแล้วนะครับสำหรับสถานที่ที่เฮาทำการแสดงมื้อนี้กับมื้ออื่นก็บ่ไกลกันอ่าพี่น้องที่เดินทางกลับภูมิลำเนามาบางคนอาจสิมาช้าก่อนหมู่ยังไม่ได้กลับไปทำงานกรุงเทพยังไม่ได้กลับไปทำงานต่างจังหวัดครับมื้อแลงเชิญชวนนะครับอยู่นี่แหละวัดศาลานะครับอยู่ติดกับถนนใหญ่เลยครับพี่น้อง ติดกับถนนใหญ่ โอ้ยนี่ครับสถานที่กว้างขวางพอสมควรนะครับบ่ถือว่าแคบดอกพี่น้อง อยู่จุกันได้เยอะพอสมควรนะครับ บัตรหนึ่งร้อยบาทนะครับ อืม
ขาตัวนี้ขาใส่
อืมอ๋อสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
เขาเอาครีมมาให้อยู่
ครับผมครับ
มันเอาผ้าม่านแบบนั้นล่ะมามาอยู่
นี่นะครับบรรยากาศหลังเวทีครับพี่น้องจ๋าหลังเวทีของเราก็ค่อนข้างที่จะแคบนิดนึงวันนี้ เพราะว่ามันติดกับถนนใหญ่เลยนะครับ เป็นประตูโค้งทางเขาเพิ่นกำลังสร้างประตูโค้งอยู่ถนนใหญ่เส้นวาปีปทุมแล้วก็มหาสารคามมาร้อยเอ็ดนี่แหละครับพี่น้อง ค่อนข้างที่จะแคบหลังเวทีสวัสดีครับพี่นาโน รถพระของเฮาก็เข้ามาถึงแล้วนะครับ สวัสดีครับพี่เลสวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่มองเขาแล้วรถเฮาจอดจังซี่ ข้างหลัง ต้องหาแนวมากันผม ต้องหาไม้มากัน นี่แหละครับถนนใหญ่ครับพี่น้องถนนใหญ่เส้นวาปีปทุมสารคามร้อยเอ็ด เนี่ยสวัสดีครับโอ้หอบลูกหอบหลานมานำ <laughs> เนี่ยฮะหลังเวที ผมมีหอดมองที่จอดรถนะครับรถศิลปินของเราต้องจอดข้างถนนใหญ่แบบนี้ขนาดรถบัสต้องไปจอดฟังพุ่นนะครับฝากพุ่นทั้ง ทางฟังพุ่นเป็นหนองน้ำนะครับนี่ถนนเส้นใหญ่เลยครับพี่น้อง หาง่ายมาง่ายสะดวกสบายนะครับมาไม่ต้องไปหา ซอกซอยในหมู่บ้านแลนมาถนนเส้นร้อยเอ็ดสารคามวาปีนี่ ก็ เจอเวทีเลยนะครับติดกับถนนใหญ่เลยนะฮะนี่ บัตรหนึ่งร้อยบาทครับพี่น้องฝ่ามา สำหรับศิลปินของเรานักแสดงก็เริ่มทยอยเข้ามาถึงหลังเวทีกันแล้วนะครับตรงนี้ก็เป็น ครัวทำอาหาร ของเฮานะครับ ทีมงานน้องๆ พนักงานลงล่างขึ้นล่างกับกำลัง ขึ้นอยู่ ครับเก็บบรรยากาศมาฝากพ่อแม่พี่น้องเฮานะครับ เฝ้ามาเด้อพี่น้องเด้อวัดศาลาตำบลเสือโก้กอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้องจ้าพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ